ขอดูชมวิวเต็มๆหน่อย ท่านนายกมองเรื่องการพัฒนาทุเรียนประเทศไทย โดยเฉพาะในสุราษฎร์ธานีชุมพรย่านเนี้ย
ครับ
ทิศทางอะไรยังไงต่อไป
ผมว่ามันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าตอนนี้ ที่เราทำกันมาก็เป็นทุเรียนที่จะมาหลายปีแล้ว
อืม ครับ อืม
นะครับก็ ผลผลิตต่อไร่เนี่ยก็ยังไม่สูงสักเท่าไหร่
อืม
นะครับผมว่าอนาคตเนี่ย เนื่องจากความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ความรู้ทางการจัดการอะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นที่มันก้าวหน้าขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ผลผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นอันนี้ในด้านผลผลิตนะครับเพิ่มขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ทางสมาคมเองก็ผลักดันในเรื่องของทำทุเรียนคุณภาพ ที่จะให้เป็นทุเรียนที่ทานแล้วอร่อยแล้วคนที่ได้ทานติดใจ
อืม
เป็นทุเรียนที่แก่จัด
ครับ
อย่างทุเรียน32แป้ง 3%อะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบ
อืม
ยังให้แก่กว่านี้ดีกว่า
อืมอืม
มันจะอร่อยกว่า
อืม
เพื่อความยั่งยืนของตลาด
ครับ
เพราะบางทีเราก็ต้องเรามีคู่แข่งแล้วครับตอนนี้ลุงพรคงทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งทุเรียนไปได้แค่ประเทศเดียวที่ไปจีนนะ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ตอนนี้เรามีเวียดนามที่ไปได้
อืม
และในอนาคตอันไม่ไกลนี้ก็น่าจะมีประเทศอื่นด้วยที่ผลิตทุเรียนได้ไม่ว่าเป็นลาวเป็น
อืม อืม
กัมพูชาอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีทุเรียน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องหันไปสู่การผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็มีการ ทำพวกบาร์โค้ดตรวจสอบย้อนกลับ
อืม
คือเราต้องการได้มีคุณภาพจริงๆ เพื่อที่จะ ให้ผู้ที่รับประทานเหมือนเรารับประทานอะไรแล้วเราติดใจอ่ะ
อืม
มันตัวนี้จะเป็นความยั่งยืน
อืม
ถ้าเราไม่ทำจุดนี้เนี่ย คู่แข่งเราก็เกิดขึ้นมา
อืม
มันก็จะทำให้เราเนี่ย อาจจะสูญเสียตลาด นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องดูแลรักษา ต่อไปเพราะไม่งั้น ถ้าทำทุเรียนด้อยคุณภาพเมื่อไหร่เนี่ย ผมเชื่อว่า เขาคงจะไปซื้อของประเทศอื่นกิน
อืม
นะฉะนั้นเราก็จะเสียในเรื่องของการครองตลาด
อืม
ฉันเชื่อว่าการพัฒนาทางภาคใต้เนี่ย ไม่ว่าทางสมาคมผลไม้ชาวสวนชุมพร
อืม
สมาคมทุเรียนใต้ หรือว่าแปลงใหญ่ทุเรียนต่างๆที่เรารู้จักกันประสานกันเราก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกัน โดยสร้างจิตสำนึกโดยอยากให้มีกฎเกณฑ์กติกา
อืม อืม
มีระเบียบแบบแผนควรจะทำกันยังไง
ครับ
ให้มองเห็นถึงความยั่งยืนนะครับเห็นไหมได้คนขับมาแป๊บเดียวเจอตัวเองแล้ว
อืมใช่ใช่
ตรงนี้ก็อีก20 ไร่นะครับตรงนี้
ครับ อืม
มันมีทุเรียนแทบเต็มพื้นที่ตอนนี้เยอะ เป็นแสนแสนไร่แล้ว
อืมอืม
เราก็ต้องดู
เราต้องคิด
ครับต้องคิดเผื่อไว้ครับ
อืม อืม
เราจะรอให้มากองก่อนค่อยคิดมันไม่ได้ครับลุงพรผมว่า
อืม ครับอืม
เราต้องคิดไว้ก่อนว่าถ้ามันออกมาขนาดนั้นเราจะทำยังไง
อืม
ตอนนี้เราส่งได้ประมาณ ล้านตัน แต่ถ้าอีก 4-5 ปีข้างหน้าหรือ 3-4 ปีข้างหน้าเป็น2 ล้านตัน3 ล้านตัน
อืม
เราจะทำยังไง
อืม
นะครับ อย่างเงี้ยผมว่าถ้าเราคิดป้องกันไว้ก่อนแก้ไขไว้ก่อน ปัญหามันก็จะไม่มี เราก็จะได้ มีความยั่งยืน
อืม
สามารถสวนทุเรียนตกทอดแก่ลูกหลานที่มีคุณภาพ ผมเชื่อว่าอย่างเมื่อวันก่อนนี้ก็ได้ข่าวทางจันทบุรีเนี่ย คนรุ่นใหม่เนี่ยลงไปทำเยอะขึ้น
อ่าใช่
ฉะนั้นเนี่ยอาชีพในเมืองเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเกษตรกรเยอะแล้วถอยลงจากนั้นฉะนั้นเราก็ต้องสร้างความที่แข็งแรงด้วยความเป็นถูกต้องหรือว่าเป็นคุณภาพสูงๆไว้เพื่อที่จะความมั่นคงของตลาด
อืม อืม
แล้วคนที่มาทำก็ มีความรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้เราดูแลชีวิตได้กันที่ดี
อืม
นะครับผมอยากให้เป็นอย่างนั้น นะอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ ทำทุเรียนด้วยมีความสุข นะครับ เพราะว่าชีวิตคนเนี่ยมันก็ไม่เกิน30,000 วัน ลองหารกันดู ก็ <laughs> ต้องจากโลกนี้ไปนี่คือเรื่อง ดังนั้นเราจะทำอะไรดีๆไว้ในโลกนี้
ช่วงเวลาที่เราอยู่นะ
<laughs> ใช่
ช่วงที่เวลาที่เรามีชีวิตอยู่
ใช่หลวงพรทำสื่อเกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับหลวงพรก็เห็นปัญหาเยอะแยะใช่ไหมเยอะแยะแล้วก็
เออเออ ครับ
เราก็ต้องมารวมกันช่วยกันคิดอยู่กันให้อย่างมีความสุขกัน
อืม อืม
ผมเชื่อมั่นว่า ไอ้การที่ทำให้มีความสุขแล้วก็มีรายได้ มันเป็นสิ่งดีของเราใช้ชีวิตชีวิตหนึ่ง
อืม
มีการแบ่งปันกัน
อืม
นะครับ แบ่งปันกันช่วยเหลือกัน หลายๆอย่างเราทำได้ครับ
อืม ครับ
นี่ก็มาอีกแปลงนะครับลุงพร
อ๋อ อันนี้มา
ลุงพรลองส่องไปดูต้นทุเรียนนะครับ
อ่าอ่า อ่า
แปลงนี้ก็หันมาใกล้ๆนะแปลงทุเรียนยังไม่ถึง1 ปีนะครับทุเรียน
อ่าอ่า
4-5 เดือน
ครับ4-5 เดือน
อันนี้สวยนะตอนนี้ก็สวย
อืม
แปลงนี้ลุงพรเห็นการเขียนมันแก่ไหมหัวน้ำจะมีสี่หัว
เอาหัวน้ำสี่หัวเออ หัวน้ำอยู่รอบกว้างมากยิงเข้ามา
แล้วดู ใช่
เออ
หัวน้ำสี่หัว
ครับ
แล้วแปลงนี้จะมีการเก็บน้ำอยู่ที่ ชายเขาเรื่องเนินเขา
อืม
ที่โค้งตามรูปเขา
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะได้เห็น
ครับ
ว่าการทำทุเรียนเนี่ย
อืม
มันต้องมีน้ำ
อืม
ต้องมีที่ที่เหมาะสม
ครับ
อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็เป็นที่ผมพาลุงพรมาดูวันนี้
อืม
มันก็เป็นระบบกราวิตี้เหมือนกัน
อืม
ที่แปลงนี้เนี่ยประมาณ15 ไร่
ครับ
ปลูกทุเรียนไป10 คูณ 10ก็10 ไร่ก็160 ต้นก็ประมาณ200 ต้น
อืม
200 ต้น เปิดน้ำทีเดียวเสร็จ
อ่า
ไม่ต้องมาเปิดลายหัว
โอ้
นะครับ
นี่เรากำลังขึ้นไปที่สูงนี่นะ
ใช่
ครับครับ
บนข้างหน้านั้นนะก็จะเป็น
เออ
สระ
อืม นี่ครับนำหน้าไปแล้วคันสีฟ้าครับคุณคิง
คือ วันนี้ฝนมันตกเรามาแบบฝ่าฝนตก
มันตก ใช่
ต้องยอมรับว่ารถโฟเท่านั้นที่จะขับสบายสบาย
ต้องโฟวิว ถึงว่าพี่น้องเกษตรกรใช้โฟวิวกันเยอะ
วันนี้
เออ
เราได้นั่งฟอร์ด
พอรุ่นใหม่ Next Gen Ranger
รุ่นใหม่
แต่ข้างหน้าแรปเตอร์ถึงแล้วเหรอครับ
นี่ เดี๋ยวต้องมองเลยนะครับ
โอ้ยสุดยอดอีกแล้วนี่ของใครอีกกันเนี่ยครับ
นะครับ นี่ของน้องบ่าวครับของน้องบ่าว
อ่า น้องบ่าวน้องบ่าว
ผมจะขับวนให้ดู
เอาได้ได้ได้